ลำนำวิหคสวรรค์ตอนที่หนึ่งร้อยสี่ ทั้งสองพอดรักกันอยู่นานแล้วหลับไปในวงแขนของกันและกันอย่างอิ่มเอม คราวนี้เฟิงหมิงหลับสนิทในอ้อมกอดของคนรักไม่ดิ้นไปดิ้นมาอีกแล้วมาตื่นอีกทีก็ตอนใกล้เที่ยง ชิวเย่กับชิวชิงที่เข้ามาปรนนิบัติช่วยเจ้านายผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าหัวเราะต่อกระซิบคุยกันเบาๆไม่รู้ว่าเมื่อคืนชิวหรันเป็นเช่นไรบ้างนะไว้เจ้าได้เข้าห้องหอเมื่อใดก็รู้เองนั่นแหละชิวเย่บ้าน่ะคอยดูเถอะเจ้าข้าจะตีเจ้าให้เฟิงหมิงมองนางกำนัลสองพี่น้องทะเลาะกันแล้วหยิบหยกประดับมาห้อยเอวเองอย่างอ่อนใจขณะบ่นงึมงำคราวหน้าข้าจะไม่ดื่มเหล้าเด็ดขาดดื่มแล้วพอตื่นขึ้นมาทีไรเป็นต้องปวดหัวทุกทีคราวนี้หนักกว่าเดิมปวดหัวอย่างเดียวไม่พอกระทั่งกรามก็ยังปวดด้วยว่าแล้วเงยหน้าขึ้นมองหรงเถียนเหมือนมีสัมผัสพิเศษทำไมถึงได้หัวเราะแปลกๆแบบนั้นล่ะหัวเราะก็คือหัวเราะมีอะไรน่าแปลกด้วยหรือแน่นอนว่าต้าอ๋องหนุ่ม ย่อมไม่ยอมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้อีกฝ่ายฟังอยู่แล้วจึงทำเป็นเบือนหน้าไปมองทัศนียภาพริมฝั่งน้ำขณะแอบหัวเราะอยู่คนเดียวระหว่างนั้นเองเสียงย่ำไม้กระดานตึงๆก็ดังขึ้นมาชิวเย่เบ้ปากจะต้องเป็นเลี่ยเอ๋อแน่ผู้ชายคนนี้เดินดีๆกับใครเขาไม่เป็นต้องกระแทกส้นเท้าตึงตังตลอด นางพูดได้ไม่ผิดเลยเพราะชั่ว สักชั่วอึดใจหนึ่งเลี่ยเอ๋อก็เดินเข้ามาในห้องด้วยรอยยิ้มตื่นเต้นราวกับไปเจอเรื่องสนุกสุดแสนเข้าให้ เจ้าเลี่ยจงหลิวนั่นก่อเรื่องเข้าแล้วมันถึงรังแกเจ้าสาวแต่เช้าเลยทีเดียวเฟิงหมิงชะงักเกิดอะไรขึ้นเนอะเมื่อคืนนี้เลี่ยจงหลิวรับปากจะวาดภาพเป็นของขวัญแต่งงานให้ชิวรันใช่หรือไม่พะยะค่ะพอวันนี้เจ้านั่นก็เลยไปเคาะประตูห้องหอแต่เช้าบอกบอกว่าจะวาดภาพให้ชิวรันวาดมารักมากเลยหรือชิวเย่สงสัย ไม่รู้ว่าเรียจงหลิวจะวาดออกมาเช่นใดพอเลี่ยเอ๋อนึกแล้วถึงได้หัวเราะจะต้องเอามือกุมท้องตรงเทียนปรามเสียงหนักๆอย่ามัวแต่หัวเราะอยู่เลยรีบเล่ามาให้กระจ่างสินั่นแหละเลี่ยเอ๋อถึงจะยอมจำนนให้แลบลิ้นเสียทีหนึ่งเขาไม่ได้วาดออกมาอัปลักษณ์ตรงกันข้ามวาดเหมือนเกินไปเสียด้วยซ้ำวาดกระทั่งสิวเม็ดเล็กๆบนหน้าชิวหลันกับรอยฟันของพี่ใหญ่ที่อยู่บนติ่งหูนางจิตรกรส่วนใหญ่มักจะรู้จักแต่งเติมเสริมจุดบกพร่องบ้างชิวหลันจมูกไม่โด่งนักจิตรกรก่อนหน้านี้ก็จงใจวาดให้ดูมีดั้งแต่เจ้าเสียจงหลิวนี่กลับวาดลงไปตามจริงพ่อชิลันเห็นเข้าก็แทบร้องไห้โฮเลย เมื่อได้ยินดังนั้นทุกคนก็เข้าใจสาเหตุก็แย่ก็แน่ละสิชิวเย่ขมวดคิ้วเวลาผู้หญิงสาวสาวให้จิตรกรวาดภาพเหมือนเหมือนคงอยากให้วาดสวยกว่าตัวจริงอยู่แล้วเจ้าเลียจงเหลียวคนนี้ช่างบ้าแท้ๆดันวาดจมูกไม่มีดั้งกับสีของชิวหลันเสียได้หรงเถียนเอ่ยถามด้วยสีหน้าเคร่งครึมตอนนี้ภาพอยู่ในชิวหลันเรื่อเรียเออตอบกลับน้ำเสียงสดใสชิวหลันไม่ยอมเก็บไว้หรอกพยาค่ะกระหม่อมก็เลยเอามาตั้งใจไว้ให้ฝ่าบาทท่านอ๋องทอดพระเนตรว่าแล้วก็ล้วงมือเข้าไปหยิบของ หยิบของออกมาจากอกเสื้อทุกคนล้อมวงเข้าไปดูเฟิงหมิงกวาดตามมองดูแป๊บเดียวก็เอ่ยชมอย่างนึกทึ่งนี่มันกล้องถ่ายรูปชัดเลยนะเนี่ย วาดออกมาเสียเหมือนคนจริงทุกรายละเอียดแบบนี้แต่วาดเสียได้น่าเกลียดเหลือเกินซิวชิงนึกโกรธขึงแทนเพื่อนรักมีหน้าเล่าถึงไม่มีใครจ้างให้เขาวาดภาพดูตัวอย่างภาพนี้สิแค่เจ้านั้นไม่ถูกคนจ้างต่อยก็ดีก็บุญถมแล้ว ต่อยตีก็บุญถมแล้ว หลงเถียนคนคิดเงียบอยู่คนหนึ่งก่อนจะโพร่งสั่งเรียกจือเหยียนเข้ามาซีเชื่ออุ่นใจจือเหยียนก็เดินตามเลี่ยเอ๋อเข้ามาในห้องตาอ๋องหนุ่มเอ๋ยถามเพลานี้เลียจงเลี้ยวกำลังทำอะไรอยู่พอวาดภาพชนิดออกมาแล้วก็ถูกทุกคนรุมด่าอย่างเผ็ดร้อนก็เลยขึ้นไปนั่งซึมอยู่บนดาดฟ้าไปยากะฟ้าบาให้กระหม่อมเรียกเขามาหรือไม่เขานอนที่ใดหรือ นอนรวมกับน้องของกระหม่อมในห้องพักเล็กๆชั้นล่างคนของเรามีจำนวนมากดังนั้นห้องหนึ่งจะต้องนอนรวมกันหลายๆคนไปยาค่ะ ไม่รู้ว่าหลงเถียนคิดอะไรอยู่ในใจดวงตาคมกวาดมองรอบห้องพักของตนราวกับตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ก่อนที่เจ้าตัวจะหันไปสั่งชิวเย่และชิวชิงพวกเจ้าจงมาจัดเตรียมห้องพักอีกห้องไว้ให้เลี่ยจงเลียวพักหรือเพข้าไม่ไว้ให้ข้าเฟิงมิงพักคนสั่งตอบส่วนเลี่ยจิ้วจะพักห้องนี้อะไรน่าฝ่าบาทไม่ต้องโวยวายนี่คือคำสั่งของข้าสั่งการลงไปให้ทุกคนนอบน้อมต่อเลี่ยจงเลี้ยวเป็นอย่างดีห้ามเสียมารยาทกับเขาเด็ดขาดผู้ใดขัดคำสั่งข้าต้องตายถ้าองค์หนุ่มได้ทอดคำสั่งในน้ำเสียงเจ็บขาดจือเยียนเจ้าจงมาจัดหาเสื้อผ้าชุดใหม่ให้เลี่ยจงเหลียวไม่ว่าเขาต้องการอะไรก็หามาให้เขาทุกอย่าง นายทหารหนุ่มขมวดคิ้วเมื่อคืนเขาต้องตาถ้วยหยกนิลการแต่กระบอกคิดว่าตอนนั้นก็คงเมาอยู่ด้วยถ้วยหยกนิลการชุดนั้นล่ะนะเฟิงหมิงร้องเสียงร้องพูดอะไรต่อไม่ออกด้วยความอึ้ง เจ้าคนนี้โลภมากชะมัดพักหยกนิลการเป็นของล้ำค่าแม้แต่เชื้อพระวงศ์ทั่วไปยังไม่กล้าฝันถึงด้วยซ้ำแม้แต่โรงเทียนก็ยังอดชะงักไปไม่ได้เขานิ่งไปชั่วอึดใจก่อนจะกัดฟันพูดบบอกลวดเติงให้เอาออกมามอบให้เขาก็แล้วกันจากนั้นก็หันไปหาเฟิงหมิงและเออเรียกเบาๆเฟิงหมิงเจ้าของชื่อโบกมือตัดบทพูดอย่างไม่ลังเลไม่ต้องพูดแล้วของข้าก็คือของเจ้าเอาไปใช้เถอะเจ้าช่างมีน้ำใจเหลือเกินเฟิงหมิงทำหน้าเบ้ใส่คนรักเพราะข้ารู้ว่าเจ้ามีวันทำการค้าโดยไม่หวังผลตอบแทนต่างหากล่ะเมื่อได้รับคำบัญชาจากนายเหนือเหอทุกคนก็กระวีกระวาดทำตามคำสั่งบ้างก็จัดห้องหับใหม่บ้างก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนเหล่านางกำนันช่วยการตัดเย็บเสื้อผ้าชุดใหม่ให้เลียจงเลี้ยวมือเป็นระวิงแต่เจ้าเลียจงเลี้ยวคนนั้นกลับเหมือนไก่ได้พลอย ไม่ซาบซึ้งกับความเมตตาที่หรงเถียนหยิบยื่นแม้แต่น้อยพอรู้ว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้ตามใจชอบ เลียจงเลี้ยวก็วางท่าเครื่องนำทหารสองสามนายไปยังห้องเก็บภาชนะล้ำค่าในเรือแล้วใช้เวลาอยู่เป็นนานสองนานเลือกมาอย่างละชิ้นก่อนจะนำมาประดับไว้ในห้องใหม่ของตนเอง จากนั้นเขาก็เรียกร้องอาหารเลิศรสนานาชนิดทั้งในแต่ละมื้อคนครัวประจำเรือต้องทำอาหารตามรายการที่เรือจงนี้กำหนดมาให้อย่างเคร่งครัดภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งวันคนทั้งลำเรือถูกเรือจงเลี้ยวแกล้งจนหัวหมุนไปหมดกระทั่งองครักษ์ชั้นสูงที่มีรับใช้หรงเถียนเพียงคนเดียวอย่างเมียนยาวผู้ดันบังเอิญมาเดินผ่านหน้าเลียจงเลี้ยวเข้าพอดีก็ถูกไฟนั้นสั่งให้ผู้ยุทธให้ดูแก้เบื่อหน่ายอยู่หลายกระบวนท่า ครั้นพอยามสามอยู่เลียจงยึกได้ใช้พิณผูกพังๆตัวหนึ่งมาจากซอกหลืบในของเรือไม่รู้ได้และมานั่งดีดเกรงเกรงเกรงเสียงพิณโหยหวนเหมือนวิญญาณคนดังลั่นจนทุกคนหลับไม่ลงเมื่อเฟิงหมิงฟังเสียงพิณเขย่าโสตประสาทที่ดังลอยมาทางหน้าต่างอย่างหวัดหวาดและถอนหายใจเฮือกกึ่งอ่อนอกกึ่งโล่งใจโชคดีนะที่เฮาไม่ได้ประทับอยู่บนเรือพวกเราไม่อย่างนั้นจะต้องบรรทมไม่เป็นสุขไปด้วยแม้ว่าหรงเทียนจะหนวกหูจนนอนไม่หลับเหมือนคนอื่นแต่กลับดูนิ่งสงบนักเขาลุกขึ้นนั่งได้โน้มตัวเข้าไปข้างหลังเฟิงหมิงที่กำลังนั่งพิงหน้าต่าง ความอดทนของเจ้าพัฒนาขึ้นไม่น้อยเลยข้านึกว่าเจ้าจะทนไม่ไหวตั้งแต่เมื่อสามชั่วยามก่อนและถามข้าว่าทำไมถึงต้องเอาอกเอาใจเลียจงเลี้ยวเสียอีกเฟิงหมิงย่นจมูกทำไมต้องถามเจ้าด้วยล่ะข้าคิดหาคำตอบเองไม่ได้หรือไร หืมเจ้ารู้คำตอบแล้วหรือที่เจ้าเอาอกเอาใจเลียจงเลี้ยวแบบนี้ก็ต้องเป็นเพราะเขาวาดภาพให้ได้ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนาสิ เฟิงหมิงคุณคิดเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อตอนกลางวันแล้วจึงตอบออกมาเหมือนคนเข้าใจทะลุปรุโปร่งคนคนนี้เหมือนกล้องถ่ายรูปสามารถวาดภาพสิ่งต่างๆที่มองเห็นออกมาได้เหมือนต้นแบบทุกประการนี่เป็นความสามารถที่สำคัญอย่างยิ่งถ้าหากเจ้าซื้อใจเขาได้ต่อไปถ้าต้องการล่าตัวนักโทษคนนั้นก็แค่เอาภาพวาดไปตามหาเบาะแสจากที่ต่างๆรับรองว่าไม่มีพลาดเป็นไงล่ะข้าเดาถูกละสินึกอย่าอย่านึกนะว่าเจ้าจะรู้จักใช้ความสามารถของคนให้เกิดประโยชน์เป็นอยู่คนเดียวหมิงอ๋องยังข้าก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันคนพูดหันไปมองคู่สนทนาโดยสีหน้าลำพองใจเล่นเอาหรงเทียนอดใจไม่อยู่ต้องประทับจูบแรงหนึ่งครั้งแล้วยิ้มว่า ข้านึกอยากซื้อใจเขาเพราะพระบาทของเขาจริงๆนั่นแหละแต่เจ้าไม่ได้เดาถูกนะและข้าเดาพลาดไปตรงไหนล่ะ ตาอ๋องหนุ่มจงใจทิ้งปมปมปริศนาไว้ด้วยความเจ้าเล่ห์และมองออกไปนอกหน้าต่างขมวดคิ้วพลางเปลี่ยนหัวข้อสนทนาเลียจงเลี้ยวดีดพินได้ปวดหูนักดูท่าคนนี้คงไม่มีผู้ใดได้หลับได้นอนเลยกระมังหรงเทียนเจ้ายังไม่ตอบคำถามข้าเลยนะมามามานอนคุยกันดีกว่าหลงเทียนดึงร่างคนรักให้นอนลงไปบนฟูก ห่มผ้าพวยคลุมร่างและยิ้มอย่างชั่วร้ายข้าช่วยคลายความสงสัยให้เจ้าก็ได้แต่ข้าต้องรับผลตอบแทนด้วยเช่นกันเฟิงหมิงยังไม่ทันเข้าใจความหมายของประโยคนั้นอีกฝ่ายก็ดึงมือเขาไว้สะบัดเรือนกายส่วนล่างของตนผ้าคาดเอวถูกดึงออกไปแล้วแก่นกายร้อนผ้าถูกจับยัดใส่มือเต้นตุ๊บๆอย่างรุนแรงจนเฟิงหมิงใจเต้นรัวขึ้นมาทันทีเจ้าคนตัณหาชัดเฟิงหมิงตวัดเสียงด่าด้วยความเขินอายใช้มือสวยๆของเจ้าสัมผัสสิระหว่างที่เจ้าสัมผัสข้าก็จะพูดให้ฟังไปพลางๆต้าอ๋องหนุ่มพูดกลัวหัวเราะอย่างไร้อย่างอายแก่นกายของต้าอ๋องแห่งชีเล๋ยทั้งใหญ่ยาวและขึงแข็งและของเล่นชั้นดีสำหรับการคลายเหงาในค่ำคืนที่แสนน่าเบื่อหน่ายเช่นนี้จะต้องที่โปรดปรานหมิงอ๋องอย่างแน่นอนความหน้าหนาของอีกฝ่ายทำเอาเฟิงหมิงแทบรับไม่ไหวอยากจะกระโดดไปแอบอยู่ใต้เตียงให้รู้แล้วรู้รอด ใครบอกว่าเป็นที่โปรดปรานของหมิงอ๋องกันทันใดนั้นแก่นกายที่กอบกุมไว้ก็ดีดตัวราวกับจะโจรออกจากมือเขาได้ทุกเมื่อเฟิงหมิงจะต้องรีบใช้สองมือจับไว้ให้แม่น ชีพจรเต้นแรงและอุณหภูมิสูง จัดจนน่ากลัวที่จะสัมผัสได้ทำให้ร่างกายที่ผ่านประสบการณ์รองรับการแสดงความรักของหรงเถียนมาอย่างโชกโชนวูบวาบขึ้นมาตอนนี้กระทั่งลมหายใจก็ยังติดขัดเฟิงหมิงทำได้แค่ซบหน้าอยู่บนแผ่นอกกว้างไม่กล้ามองหน้าฝ่ายตรงข้ามตาอ๋องหนุ่มเพลิดเพลินกับสัมผัสซาบซ่านจากมือเล็กที่ขยับไปมาบนแก่นกายพลางคลี่ยิ้มอย่างพึงพอใจแล้วพูดเบาๆว่าเพียงแค่มองภาพวาดของเลียจงเลี้ยวให้เลียดก็จะรู้ว่าชั้นเชิงการวาดภาพของเขายอดเยี่ยมเพียงใดพู่กันที่ตวัดลงไปทุกครั้งปราศจากความลังเลซ้ำยังแม่นยำไร้ข้อผิดพลาดสมาธิแทบจะทั้งหมดของเฟิงหมิงจดจ่ออยู่แก่นกายอุ่นร้อนที่ดูเหมือนจะขยายขนาดขึ้นมาอีกในมือเขานั้นเลยจะมีอารมณ์สนใจเรื่องอื่นในเวลาเช่นนี้แค่ควบคุมจังหวะหัวใจตัวเองได้ก็เก่งเต็มทีแล้วจึงได้แต่พูดสั้นๆข้าก็พูดไปแล้วนี่ว่าเขาวาดภาพได้ดีมากหัวใจเต้นรัวแรงจนเฟิงหมิงต้องหอบสถานน้อยๆปฏิกิริยาของฝ่ายตรงข้ามทำให้หรงเทียนต้องกั้นหัวเราะเสียจนท้องแข็งก่อนใช้แขนโอบร่างคนรักให้เข้ามาแนบชิดกว่าเดิมอย่าเพิ่งสนใจเลียจงเลี้ยวนั้นเลยพวกเรามาทำเรื่องสนุกกว่านั้นกันก่อนดีกว่าว่าแล้วก็ลดมือลงไปในใต้ผ้าพวยดึงขอบกางเกงอีกฝ่ายลงแล้วสอดปลายนิ้วเข้าไป ส่วนที่ตื่นตัวในความมืดมาได้สักพักได้ทนรับการเล้าลมอย่างเชิงเชี่ยวเชิงของหลงเทียนไม่ไหวทันทีที่ปลายนิ้วหยาบกร้านแหวกผ่านขอบกางเกงเข้าไปไล้สัมผัสกระแสไฟอ่อนๆกระดันเลี้ยวจากเอวขึ้นไปตามแนวสันหลังเฟิงหมิงคลางในคอเบาๆเลียจงเลี้ยวดีดพินรบกวนอย่างนี้ดูท่าคืนนี้หรงเทียนคงตั้งใจจะไม่หลับไม่นอนแล้วเป็นแน่ ขอให้เฟิงหมิงสัมผัสแก่นกายต่อไปเรื่อยๆขณะตัวเองกลับหยอกเย้าความต้องการของอีกฝ่ายแค่แผ่วๆแบบที่เล่นที่จริงแล้วถามขึ้นอย่างร้ายกาจวันนี้จะกอดท่านอ๋องสักกี่ครั้งดีนะหากกอดน้อยเกินไปก็เกรงว่าจะทำท่านอ๋องไม่เต็มอิ่มแต่หากมากเกินไปก็เกรงท่านอ๋องต้องเจ็บตัวช้ำการเล้าลมของฝ่ายตรงข้ามและเฟิ่งหมิงร้อนรุ่มไปทั้งตัวขณะประท้วงผ่านลมหายใจหอบสถาน ข้าต้องเป็นฝ่ายกอดเจ้าถึงจะถูกข้าหยับแค่เอวเจ้ายังทำอะไรไม่ได้เลยแล้วจะกอดข้าได้อย่างไรเล่าหรงเทียนมองคนรักคลี่ยิ้มหลอกล่อมามาขอข้าสัมผัสสักหน่อยว่าร่างกายของเจ้าอบอุ่นเพียงไรแสงจันทร์กระจ่างตาลมแม่น้ำที่โชยเข้ามาทางหน้าต่างพัดปล่อยผมสีดำสนิท ที่ ที่ที่ตกลงมาปรกหน้าผากของหรงเทียนดวงตาคมพราวระยับดุจดวงดาวรอยยิ้มเปี่ยมเสน่ห์กระตุ้นอารมณ์อย่างร้ายกาจเฟิงหมิงมองภาพนั้นอย่างเคลิบเคลิ้มร่างกายร้อนเผาและอ่อนปวกเปียกไปทั้งตัวไร้เรียงจะเป็นฝ่ายกระทำอย่างที่ว่าจริงๆน้ำซ้ำการถูกหรงเทียนทาบทับอยู่บนร่างจะมอบความรักให้อย่างรุนแรงก็ให้ความรู้สึกไม่เลวเลยดังนั้นเฟิงหมิงจึงไม่ดึงดันต่อได้แต่พึมพำเบาๆอย่าทำข้าเจ็บละข้าจะต้องทำให้ท่านอ๋องพอใจอย่างแน่นอน หรงเทียนปีดาเป็นอย่างยิ่งทว่าพอจะเชยชิมอาหารเลิศรสตรงหน้าเสียงฝีเท้าก็พลันดังขึ้นที่หน้าห้องทำลายบรรยากาศวาบวามรันจวนลงทันทีฝ่าบาทกระหม่อมเรื่องจะทูลรายงานพะยะค่ะน้ำเสียงกึ่งค้างจือเยียนดังอยู่ด้านนอกร่างกายอันรุนแรงทั้งคู่เหมือนถูกราดรดด้วยน้ำเย็นจัดทันทีทำไมเจ้าจือเยียนคนนี้ถึงต้องเลือกมาตอนกำลังเข้าได้เข้าเข้มทุกทีเลยนะเฟิงหมิงหรงเทียนทำหน้าทรมานและเหนื่อยใจขึ้นมาพร้อมกันทั้งคู่ความต้องการของต้าอ๋องหนุ่มแข็งเกร็งจนหมดปวดหนึบเจ้าตัวหันไปตวัดเสียงพูดกับคนที่อยู่ด้านนอก เพราะอยากจะไล่แขกไม่ได้รับเชิญไปให้พ้นไวๆเรียกจงนึกอยากเล่นเพลงอีกนานตายก็ปล่อยเขาไปให้ตามใจเขาทุกอย่างต่อไปนี้เรื่องอื่นก็จัดการดังเช่นนี้เช่นกันถ้าหากมีเรื่องอันใดจงอย่าได้มารบกวนข้า ทูลฝ่าบาทหากใช่เรื่องเรือจงเลี้ยวไม่พยาคาจึงเยื้อนรายงานว่าพบสิ่งกีดขวางใต้ก้นแม่น้ำอามันเรือลำข้างหน้าแล่นต่อไปไม่ได้แล้วพะยะ เมื่อพบว่าการคาดเดาของตนผิดพลาดหรงเทียนก็หันไปสบตากับเฟิงหมิงอย่างรู้ว่ากิจกรรมหาความสุขในค่ำคืนนี้จะต้องสิ้นสุดลงแล้วครับผูกผ้าคาดเอวอย่างจำใจลุกขึ้นมาสวมอาภรณ์ตัวนอกจือเยียนเข้ามาได้ นายทหารคนสนิทผลักประตูเข้ามาจือเยียนอธิบายเรื่องสิ่งกีดขวางเส้นทางคร่าวๆก่อนจะวิเคราะห์ออกมาว่าประหลาดแท้อากาศในฤดูใบไม้ผลิอบอุ่นหิมะจึงละลายน้ำในแม่น้ำอามันน่าจะสูงขึ้นพอให้เรือใหญ่ของเราแล่นผ่านไปได้โดยสะดวกถึงจะถูกตามความเห็นของกระหม่อมจะต้องเป็นแผนการของคนที่คิดเล่นงานเราอย่างแน่นอน ระหว่างที่กำลังหารือกันอยู่นั้นเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นมาจากข้างนอกอีกคราวนี้เป็นเลี่ยเหอหรงอูลวดเติงและคนอื่นที่ทราบข่าวจึงรีบรุดมาฟังคำบัญชาการของเจ้านายว่าจัดการเช่นไรลวดเติงนั้นเคารพนอบน้อมเฟิ่งหมิงเป็นพิเศษพอเข้ามาในห้องก็นอบกายค้อมกายคำนับเขาก่อนจากนั้นหันไปพูดกับหรงเถียน ข้าบาทได้ยินว่ามีสิ่งกีดขวางใต้น้ำสั่งให้ลูกเรือดำน้ำเก่งสองคนดำลงไปตรวจสอบพบว่าก้นแม่น้ำอามันในบริเวณนั้นเต็มไปด้วยก้อนหินก้อนใหญ่เรือของเรากินน้ำลึกหินจึงครูดท้องเรือน้ำแล่นผ่านไปไม่ได้ หรงเถียนเอ่ยถามถ้าหากจะขนย้ายก้อนหินออกไปใช้เวลาเท่าใดอย่างน้อยจะต้องหยุดเดินเรือสามวันพยาคากัวเติงทำท่าลำบากใจการปรับพื้นที่ใต้น้ำกับปรับพื้นที่เหนือผิวน้ำไม่เหมือนกันคนงานจะต้องการหายใจลงไปทำงานใต้น้ำน้ำซ้ำหินที่อยู่ตรงก้นแม่น้ำล้วนแต่เป็นหินก้อนใหญ่ทั้งสิ้นไม่ฉะนั้นคงกีดขวางเรือเราไม่ได้เรือเอ๋อเข็นเคี้ยวนี่ต้องเป็นฝีมือของหยงฉวนราชทายาทองค์ใหม่ของหยงเหยียนอย่างแน่นอนเจ้านี่สนิทสนมกับคนชั่วแซ่ทงมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วเพื่อครั้งที่เจ้าคนชั่วแซ่ทงจัดพิธีราชาภิเษกมันยังจัดคณะทูตเดินทางนำของขวัญไปมอบให้ดูท่ามันคงเกรงว่าหากฝ่าบาทเสด็จกลับเฉลยได้เมื่อใดจะมาชำระบัญชีแค้นในภายหลังจะได้ร่วมมือกับเจ้าคนแซ่คนซั่วให้คนชั่วแซ่ทงขัดขวางไม่ฝ่าบาทเสด็จกลับเฉลยอย่างสุดกำลังอย่าเพิ่งสนใจเรื่องหยงชวนเลยหรงเถียนปรามได้หันไปมองคนรักเฟิงหมิงเจ้าคิดว่าเพลานี้ควรทำควรจะทำเช่นไรเมื่อกู้เฟิงหมิงเพิ่งจะรีบลุกขึ้นมาจากเตียงอาภรณ์ชั้นในยับอยู่ยี่ได้สวมอาภรณ์ยาวตัวนอกทับไว้ลวกๆเรือนผมยาวสลวยรุ่ยร่ายอยู่บนบ่าดูงดงามตรึงตากว่าเวลาปกติพอได้ยินคำถามของหรงเทียนเขาก็ครุ่นคิดแม่น้ำลึกขนาดนั้นถ้าจะให้ขนย้ายก้อนหินออกไปต้องไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ยเออการคมนาคมไม่สะดวกแบบนี้วุ่นวายชะมัดเลยนี่ถ้าหากว่ามีเครื่องอืม ถ้าข้าว่าพวกเราทิ้งเรือแล้วขึ้นฝั่งกันดีกว่าไหม พูดแล้วก็อดถอนหายใจด้วยความเสียดายไม่ได้เพิ่งจะได้ลงเรือแท้ๆอุตส่าห์คิดว่าจะได้ล่องเรือแล่นสบายสบายสักระยะหนึ่งเสียหน่อยไม่ทันไรความหวังก็แตกสลายเสียแล้วเจอเหยียนนิ่งคิดก่อนจะค้านขึ้นมาอย่างนอบน้อมไม่ใช่กระหม่อมคิดจะโต้แย้งท่านอ๋องแต่สองฝั่งน้ำในเวลานี้แล้วแต่เป็นป่าเขาหากคิดจะเดินทางบนบกก็ลำบากอยู่สักหน่อยหรงเถียนสั่งเอาแผนที่มาสิเรียเออรีบไปหยิบแผนที่มาคลี่บนโต๊ะกันให้ทุกคนล้อมวงเข้ามาดูตอนนี้พวกเราอยู่ที่นี่ถ้าหากล่องเรือไปตามแม่น้ำที่เราขึ้นฝั่งที่นี่เดินทางต่อไปยังซีฉินได้โดยง่ายแต่หากเราขึ้นฝั่งที่นี่สองฝั่งแม่น้ำอามันในบริเวณนี้เป็นป่าเขาที่ไม่ใช่ทางสัญจรน้ำซังยังอาจจะเจอด่านซุ่มโจมตีของทางหยงเยียนวุ่นวายกว่ากันจริงๆ ฝ่าบาทถ้าเช่นนั้นพวกเราก็หยุดพักกันสามวันรอให้ปรับพื้นที่ใต้น้ำเรียบร้อยแล้วก็เดินทางต่อเรือไปเหยียกค่ะทุกคนจ้องมองหรงเถียนอย่างรอคอยการตัดสินใจของฝ่ายนั้นดูเหมือนหรงเถียนจะคิดอะไรไว้ในใจอยู่และได้คลี่ยิ้มเจ้าเล่ห์และสั่งให้คนนำพู่กันและหมึกมาให้จากนั้นก็เรียกเฟิงหมิงไปอีกทางก่อนจะตวัดปลายพู่กันลงบนฝ่ามือนุ่มนิ่มคนรักแล้วพอจากเฟิงหมิงแล้วไม่มีใครรู้เขาเขียนสิ่งใด และเอ๋อชะเง้อคอมองด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าหรงเทียนกระบอกเฟิงหมิงซ่อนมือไว้ข้างหลังและละอองหนุ่มกวาดตามองทุกคนในห้องแล้วยิ้ม ข้าเขียนการตัดสินใจไว้บนฝ่ามือเฟิงหมิงแล้วแต่ก่อนจะบอกให้ทุกคนรู้ข้าอยากฟังความคิดเห็นของใครอีกคนหนึ่งจือเหยียน เจ้าจงนำเรื่องนี้ไปเล่าเรียกจงเลี้ยวฟังและลองถามดูสิว่าเขามีความคิดเห็นเป็นเช่นไร พอพวกชิวเย่ได้ยินชื่อเลียจงเลี้ยวพากันค้อนประหลักประเหลือกแต่ด้วยอยู่ต่อหน้าหรงเทียนจึงไม่กล้าพูดอะไรออกไปจือเหยียนรับคำสั่งมาช้ากลับมารายงานพอเลียจงเลี้ยวได้ฟังบอกว่าขึ้นฝั่งทันทีไม่หยุดคิดแม้แต่น้อย หม่ำท่านพูดด้วยหากฝ่าบาทจะไม่ทรงขึ้นฝั่งเขาซ้อยได้ทรงโปรดให้เข้าไปคนเดียวก็ได้ พอหรงเทียนได้ยินนั้นก็หัวเราะด้วยความเบิกบานใจเฟิงหมิงพูดมาอย่างตื่นเต้นเขาคิดเหมือนเจ้าเลย ว่าแล้วก็แบมือทุกคนดูที่แท้ต้าอองหนุ่มเขียนคำว่าขึ้นฝั่งไว้บนฝ่ามือก้อนรักหรงเทียนอธิบายปรับพื้นที่ใต้น้ำไปมีแต่จะเปลืองแรงเปล่าแม่น้ำอามปันเป็นแม่น้ำสายยาวจะต้องหินไว้ตรงไหนก็ได้ทั้งนั้นสามท่าจะจัดการทับกับก้อนหินจริงเรายังต้องสิ้นเปลืองกำลังคนและเวลามากกว่าฝ่ายโบนับสิบเท่าถึงจะปรับพื้นที่ครั้งนี้ได้ระหว่างทางข้างหน้าพบสิ่งกีดขวางอื่นอีกแน่เมื่อเป็นเช่นนี้เส้นทางของพวกเราก็จะเปิดเผยหากศัตรูสามารถคาดคะเนทิศทางการเดินทางของเราได้ก็ย่อมเป็นผลร้ายมหันต์อย่างแน่นอนเฟิงหมิงเพิ่งจะมาเข้าใจก็ตอนนี้แต่ว่าหรงหูยังไม่สิ้นสงสัยในเมื่อฝ่าบาทตัดสินพระทัยแล้วหรงทรงมีพระบัญชาขึ้นบกก็พอจะต้องตัดถามความเห็นของเลียจงเลี้ยวด้วยแล้วพะยะค่ะ วันนี้ทุกคนที่อยู่บนเรือล้วนแต่ถูกเสียงพิณของเลียจงเลี้ยวรังควานชิวเย่และชิงชิวตาแดงก่ำเนื่องจากหูหนวกหูจนหลับไม่ลงไม่มีใครเข้าใจสักคนว่าเหตุใดหรงเถียนจึงได้ให้ความสำคัญกับเลียจงเลี้ยวนักว่ามีหรงหูเพียงคนเดียวที่กล้าถามดังนั้นทุกคนจึงตั้งอกตั้งใจรอฟังคำตอบจากปากหรงเทียนต้าอองหนุ่มไม่ตอบในทันทีแต่หันไปถามเลี่ยเอ๋อ ภาพของชิวหลานยังอยู่ที่เจ้าหรือไม่อยู่พะเยียกาเลี่ยเอ๋อล้วงภาพวาดออกมาจากอกเสื้อ ภาพได้ชื่อว่าเป็นผลงานชิ้นเอกนี้เป็นเพราะชิวรันปฏิเสธเด็ดขาดไม่ยอมเก็บไว้ที่ตกในมือเลี่ยเอ๋อจอมทะเลนที่เที่ยวออกไปให้ใครต่อใครดูไปทั่วเรือเฟิงหมิงเจ้าจำได้หรือไม่ว่าข้าพูดกับเจ้าไว้อย่างไรบ้างอืมเจ้าของชื่อจะงกหน้าเข้ามาและพูดเบาๆว่าเจ้าบอกว่าฝีมือวาดภาพของเขายอดเยี่ยมมาทุกครั้งที่ลงพู่กันจะไม่มีการลังเลแถมก็ยังแม่นยำไร้จุดผิดพลาดจื้อเยียนเองกันยื่นหน้าเข้ามามองแล้วแสดงความเห็นพ้องจริงด้วยปลายพู่กันของเขาหนักแน่นทรงพลังไม่ปรากฏความลังเลให้เห็นแม้แต่นิดเดียวไม่มีการเปลี่ยนใจกลางคันสายตาที่แม่นยำเช่นนี้หาได้ยากจริงๆกระทั่งเลี่ยเอ๋อยังอดจะยอมรับไม่ได้ เจ้านี่ก็พอจะมีพรสวรรค์ในการวาดภาพอยู่เหมือนกันนี่นะเรียกเอ๋อเจ้าพูดผิดแล้วหรงเถียนกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังสายตาที่เฉียบคมและปลายพู่กันได้แม่นยำเช่นนี้ไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์อย่างเดียวเป็นอากาศเลี่ยจงนี้ต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักซ้ำยังวาดภาพมามากเมื่อสั่งสมประสบการณ์นานเข้าท้ายสุดจึงวาดภาพที่ล้ำค่าชนิดนี้ออกมาได้เพราะนายเนื้อหัวดุมาเช่นนั้นเลี่ยเอ๋อก็ไม่กล้าทำทะลึ่งทะเล้นอีกแต่ยังไม่วายงึมงำถึงแม้จะวาดได้สมจริงแค่ไหนแต่คนที่ชอบวาดภาพชนิดจะต้องมีไม่มากแน่นอนอย่างน้อยก็ชิวลันก็หนึ่งหลักที่ร้องไห้จะเป็นจะตายเสียให้ได้ฝ่าบาทกระหม่อมไม่เข้าใจว่าเหตุใดได้ทรงคิดว่าภาพวาดของเลี่ยจงเหลียวล้ำค่าหรงเถียนยังไม่ทันตอบเสียงคนพูดหายใจเฮือกราวกับใครบางคนคิดอะไรออกและตกตะลึงกับการค้นพบนั้น เขาหันไปมองเฟิงหมิงที่ทำหน้าอัศจรรย์ใจและเลิกคิ้วดูเหมือนหมิงอ๋องของพวกเราคิดออกแล้วกระมังสายตาทุกคู่พุ่งตรงไปยังร่างเฟิงหมิงพร้อมกันทันทีเฟิงหมิงมองหน้าเลี่ยเอ๋อจากนั้นก็มองหน้าหรงหูสุดท้ายถอนใจเหยียดยาวและเอ่ยช้าๆเพราะภาพไปเลียจงนี้ถนัดวาดที่สุดไม่ใช่ภาพเหมือนคนแต่เป็นภาพวาดภูมิประเทศ ใช่แล้วจือเยี่ยนเป็นทหารจึงคุ้นเคยกับภาพวาดภูมิประเทศเป็นอย่างดีแล้วอุทานขึ้นมาเป็นคนแรกเขาปรบมือหนึ่งครั้งและพูดต่อด้วยความลิงโลดไม่แต่ภาพภูมิประเทศเท่านั้นต้องวาดอย่างเก็บรายละเอียดและแม่นยำถึงเพียงนี้ทางภูเขาหุบผาหน้าผาบ่อสะดุดแอ่งดินเพลาออกรบแม่ทัพนายกองจะอาศัยภาพวาดภูมิประเทศในการตัดสินใจเลือกใช้ยุทธวิธีการรบหากภาพวาดมีข้อผิดพลาดจะทำให้พลบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากถ้าจะนั้นก็หมายความว่าต่อไปเวลาต้องการวาดภาพภูมิประเทศแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเลี่ยจงหลิวได้เฟิงหมิงเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันดูท่าที่ข้าเสียทีถ้วยหยกนิลการไปจะคุ้มค่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ยหรงเถียนส่ายหน้าถ้าหากเขามีประโยชน์เพียงเท่านั้นก็ไม่คู่ควรจะรับกระถ้วยหนกยินอาการหลอกที่ข้าเล็งเห็นความสำคัญของเขาเป็นเพราะสมองเขามีข้อมูลอันล้ำค่าเกี่ยวกับสภาพภูมิประเทศของแต่รัฐอยู่มากมายเขารู้ได้ยังไงนะเฟิงหมิงถามด้วยความฉงน คราวนี้ถึงตาหลงหูคิดออกก่อนคนอื่นบ้างสีหน้าขององครักษ์หนุ่มจึงเปลี่ยนไปทันทีนั่นเพราะฝ่าบาททรงมองออกว่าเลี่ยจงเลี้ยวเป็นนักวาดภาพภูมิประเทศมีประสบการณ์โชกโชนกว่าจะมีประสบการณ์เช่นนี้เขาจะต้องวาดภาพภูมิประเทศออกมาแล้วนับไม่ถ้วนซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเขาจะต้องเดินทางร่อนเร่ไปตามรัฐต่างๆมาแล้วไม่น้อย และจดจำสภาพภูมิประเทศของรัฐเหล่านั้นได้ขึ้นใจสวรรค์หากเป็นเช่นนั้นจริงคนผู้นี้มีค่ายิ่งกว่าเมืองทั้งเมืองเสียด้วยซ้ำเพียงแค่คิดทำให้เรียกจิตพลาดในความตื่นเต้นแล้วหลีฝานเจียยงเหยียนจุดใดในรัฐเหล่านี้เหมาะที่จะวางกับดักจุดใดเหมาะที่บุกต่อเลยจุดใดเหมาะที่จะปิดล้อมข้าศึกจุดใดที่กระแสน้ำเชี่ยวกรากจุดใดมีบ่อทรายดูดรายละเอียดเหล่านี้ล้วนเป็นข้อมูลที่ล้ำค่ายิ่งในยามสงครามในยุคสมัยที่การสื่อสารและการค้าคมนาคมล้าหลังเช่นนี้ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพภูมิประเทศของศัตรู สำคัญยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดรัฐน้อยใหญ่ต่างปกป้องดินแดนในอาณาเขตของรัฐของตนอย่างหวงแหน หากต้องการแผนที่ทางภูมิศาสตร์ที่สมบูรณ์ของรัฐข้าศึกต้องส่งสายลับเข้าไปสำรวจครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นเวลานานหลายปี กว่าจะรวบรวมข้อมูลได้สำเร็จกระทั่งแผนที่รัฐต่างๆที่หรงเถียนใช้อยู่ในตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็เป็นแผนที่ที่เตาแห่งชีเล๋ยรัชกาลก่อนๆรวบรวมมาเมื่อนับสิบนับร้อยปีก่อน กว่าจะถึงตอนนี้หลายจุดในแผนที่ก็ไม่ตรงกับภูมิประเทศที่แท้จริงแล้ว <laughs> ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าไม่มีวันทำการค้าที่ไม่มีผลตอบแทนแน่นอน เฟิงหมิงที่กำลังอารมณ์ดีจัดตบบ่าคนรักแรงๆยินดีด้วยได้ผู้ช่วยที่มีประโยชน์ขนาดนี้หรงเถียนมองฝ่ายนั้นเงียบๆไร้ซึ่งท่าทางตื่นเต้นยินดีเหมือนกับคนอื่นได้แต่ยิ้มบางตอนนี้ยังยินดีเร็วเกินไปข้าจะใช้ประโยชน์จากคนผู้นี้ได้หรือไม่ยังเป็นปัญหาพอเขาพูดอย่างนี้ความลิงลดของคนที่เหลือก็ลดวูบลงทันทีจื้อเยียนทำขึ้นอย่างไม่เข้าใจพระบาทประธานห้องบรรทมขององค์เองให้เขาประทานแก้วแหวนเงินทองและของล้ำค่าต่างๆตามที่เขาเรียกร้องคนอื่นก็นอบน้อมกับเขาเขาจะยังไปหาที่ใดที่มีคนเอาอกเอาใจขนาดนี้ได้อีกเล่าเรียงหากเลียจงเลี้ยวไม่เลือกฝ่าบาทก็แสดงว่าเขาหาใช่คนฉลาดไม่หรงเถียนขี้ยิ้มลุ่มลุกเรื่องนี้พักไว้ก่อนเถิดจือเยียนจะจงถ่ายทอดคำสั่งลงไปให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมย่ำรุ่งเมื่อใดพวกเราจะยกพลขึ้นฝั่งกันนายน้อยแล้วบ่าวเฟิงหมิงเอี้ยวคอยิ้มไม่รู้เติงด้วยท่าทางน่ารักน่าชังเจ้าลูกน้องไม่ต้องติดตามพวกเราหรอกเรือทั้งสี่แล่นลำให้แล่นต่อไปตามทิศทางเดิมหากเจอหินใต้น้ำเมื่อไรค่อยๆปรับพื้นที่ไปถือเสียว่าล่องเรือชมทัศนียภาพริมฝั่งแม่น้ำอามันกันแล้วกันนะหากมีทหารตั้งด่านขวางทางก็อย่าได้แข็งข้อเป็นอันขาดให้พวกเขาบอกให้เข้าใจว่าหรงเถียนกับข้ามาอยู่บนเรือหากใครไม่เชื่อขึ้นมาค้นเรือได้ลวดเติงพบเจอคนมีอำนาจมาจนเจนตานั้นเชิดคางตอบอย่างไม่คร่ำคร่ามนายน้อยโปรดวางใจกองเรือตระกูลชวนไม่เคยถูกผู้ใดตั้งด่านขวางทางมาก่อนพวกเราเป็นกองเรือวานิชที่ยิ่งใหญ่ถ้าหากบนเรือไม่มีคนที่เกี่ยวข้องกับราชสำนักรัฐอื่นย่อมไม่มีผู้ใดกล้าสร้างความวุ่นวายให้พวกเราแน่นอน จบตอนนะครับขอบคุณครับ